STORY TELLING PODCAST ยกความ ตามบทเพลง EP ที่ 1 ความคิดถึงทะลุสายฝน Mushroom Hunter
เธออยู่ไหน ใจมันหนาว เมื่อความเหงาหยดลงบนพื้นดินฟ้าที่บน ฝนที่ไหลรินโปรดได้ยินเสียงความห่วงใย
เพลงนี้เป็นเพลงเพราะๆจาก Mushroom Hunter ที่พอผมได้ฟังครั้งแรกแล้วก็ต้องบอกว่าดีต่อใจพอสมควรนะครับ ยิ่งตอนนั้นเปิดแอร์เย็นๆนะแล้วก็รู้สึกหมดไฟกับการทำงานมากเลย พอเปิดเพลงนี้ขึ้นมาปุ๊บเรานึกถึงหลายๆเรื่องที่ดีมากนะครับ ด้วยบรรยากาศเสียงเพลงที่มันมีกลิ่นอายของยุค 90 และการเดินทางทำให้เราสามารถย้อนกลับไปย้อนอดีตกลับไปจากกับเพลงนี้ ในช่วงเวลาที่มันไม่มีสถานการณ์โควิดขึ้นนะครับ ซึ่งเพลงนี้ก็ถูกสื่อออกมาด้วยเสียงของพี่โจ๊กโซคูลทำให้การอยู่บ้านในช่วงสถานการณ์แบบนี้ ยิ่งทำให้เรานึกถึงช่วงเวลาที่เราได้ขับรถไปเล่นในที่ต่างๆ เราได้ออกผจญภัยไปเจอโลกกว้างนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ตอนนี้เราทำไม่ได้ แล้วก็ยังมี จุดเซอร์ไพรส์อีกก็คือตอนท้ายของเพลงเนี่ยก็จะมีพี่เล็กฮิวโก้เข้ามา featuring ซึ่งเป็นเวลาแป๊บเดียวครับ แต่ว่า เป็นการมาที่เติมเต็มเพลงให้สมบูรณ์มาก เดี๋ยวเราก็ลองไปหาฟังกันดูผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ description นะครับ ทีนี้มาต่อกัน ในส่วนของยกบทความตามบทเพลง EP นี้ผมขอหยิบยกประโยคนึงที่เกี่ยวข้องแล้วก็คิดว่ามันดีนะ กับท่อนที่ว่าฟ้าที่เคยสดใสยาวนาน เหตุใดกัน บางวันจึงมีฝน คำนี้อยู่ในเพลงนี้ แล้วผมรู้สึกว่าคำนี้มันน่าจะมาถอดความ เราเคยกันไหมครับเวลาที่เราทำอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทำอย่างมีความสุขเลยนะ และเพียงเสี้ยวเวลาไม่กี่นาทีหรือกี่วินาทีนะครับเสี้ยวเวลานั้นความสุขของนั้นได้หายไปกลับกลายเป็นความทุกข์ และเปรียบเสมือนกับเมฆฝนที่ก่อตัวบดบังแสงแดดที่เป็นความสุขของเรา ตัวผมเองก็มีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์ที่ทำให้ผม ความสุขของผมเนี่ยหายวับไปกับตาเช่นกันตัวอย่างเช่นครั้งหนึ่งเนี่ยผมเคยโดนเพื่อนในกลุ่มชมว่ามีความสามารถค่อนข้างมากถึงขนาดที่ใครก็อิจฉานะครับแล้วก็ ใครก็ต่างบอกว่าผมสามารถทำอะไรก็ตามเนี่ยโดยไม่ผิดพลาดได้เลย ในตอนนั้นเนี่ยผมบอกว่าผมรู้สึกดีมากที่ถูกห้อมล้อมด้วยคำชม แต่หลังจากนั้นไม่นานครับผมก็ได้เจอเข้ากับปัญหาที่ไม่สามารถแก้ไขมันได้ ทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกเรื่องเนี่ยล้วนมีทั้งดีและไม่ดีปะปนอยู่ในนั้น สิ่งที่เราทำได้คืออย่าประมาทกับเมฆฝนที่กำลังจะมาถึงแล้วก็อย่าชะล่าใจกับแดดที่ออก แล้วจะไม่มีฝนเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมไว้เสมอครับและที่สำคัญถึงแม้จะมีเมฆฝนตกลงมามากแค่ไหนหนักหนาเท่าใดเชื่อเถอะว่าเม็ดฝนเหล่านั้นพอตกลงมาถึงพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์มากพอนะครับก็จะมีสิ่งมีชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นมาเสมอนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากอะไรจากเม็ดฝนที่เรากลัว จากเมฆครึมๆที่เรากลัวนี่แหละ ฉะนั้นหากเรามองดีๆนะครับ ถ้าเรามองหาเรื่องดีๆจากเรื่องร้ายๆเนี่ยเราสามารถทำได้ เพียงแค่การกลับมุมมองแค่นั้น เช่นตัวอย่าง <coughs> วันนี้ไปทำงานสาย แต่เรานอนอิ่มมากขึ้น ถูกไหม วันนี้อาหารไม่อร่อยเลย แต่เราก็กินหมดและอิ่มท้องในมื้อนั้นได้ หรือวันนี้งานที่เราทำเนี่ยมันไม่เต็มที่แถมมาโดนเจ้านายว่าอีก ถ้าเรามองในแง่ดีก็คือเราจะได้รู้ว่าเราเนี่ยบกพร่องตรงไหนและควรจะแก้ไขอย่างไรให้สมบูรณ์มากยิ่งขึ้น เช่นกันครับ หากใครที่กำลังมีความท้อหรือกำลังเผชิญสถานการณ์ที่มันยาก หรือเกิดพลังลบในตัวเองเนี่ยผมอยากให้ลองกลับมุมมองความคิดดูแล้วคุณจะเข้าใจว่า ฟ้าที่เคยสดใสยาวนาน เหตุใดกัน บางวันจึงมีฝน เรามาเริ่มจากเหตุการณ์ที่ไม่น่าประทับใจของตัวเองในวันนี้นะครับ วันนี้เราเริ่มกันเลย ให้เราคิดถึงเหตุการณ์ที่ไม่ค่อยประทับใจในวันนี้นะครับ คนละเหตุการณ์ดู อะไรที่มันไม่น่าพิสมัยลองปรับมุมมองให้แตกต่าง แล้วคุณจะเห็นอะไรที่แปลกใหม่ในชีวิตคุณมากขึ้น วันนี้ก็ขอฝากนะครับ เป็นรายการใหม่ของ STORY TELLING PODCAST ก็คือยกบทความตามบทเพลง เราก็จะเอาเพลงที่เพราะๆในหลายเพลงเนี่ยมาหาประโยคที่มันกินใจแล้วซึ้งแล้วมาตีความกัน ให้เหมาะกับการใช้ชีวิตแต่ละคนนะครับ โอเค วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ EP ที่ 2 ถ้าใครมีเพลงที่อยากจะแบ่งปันกันก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับ ท่อนไหนที่ชอบประโยคไหนที่ชอบ เดี๋ยวเรามาตีความกัน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ